สวัสดีค่ะกลับมาพบกับน้องทรายอีกแล้วนะคะกับช่องมิตซูมหาชนจ้า วันนี้นะคะน้องทรายจะพามาดูกระบะสี่ประตูนะคะตัวนี้จะเป็นรุ่น GT นะคะราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน บาทนะคะถ้าเป็นสีขาวราคาก็จะบวกเพิ่มขึ้นมา หนึ่งหมื่น บาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะเราติดเป็นโลโก้นะคะตัวหนังสือสีดำนะคะแล้วก็ในส่วนของกระจังหน้าตรงนี้เราทำสีให้ลูกค้านะคะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ในส่วนของสเกิร์ตหน้านี้นะคะเราติดเป็นแบบหูล่างสีแดงนะคะแล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะทั้งสองสองฝั่งนะคะแล้วก็ในส่วนของครอบไฟหน้านะคะนี่ค่ะตัวครอบไฟหน้าอ่าขอโทษค่ะขอโทษครอบไฟหน้านี่ค่ะตัวนี้นะคะจะตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะแล้วตรงนี้จะเป็นครอบคิ้วนะคะนี่เลยตัวเป็นครอบคิ้วสีดำเงานะคะแล้วก็ครอบไฟตัดหมอกดำเงานะคะอ่ะมาดูในส่วนของด้านข้างนะคะตัวนี้ก็จะเป็นแบบหมุดนะคะขนาดหกนิ้วนะคะแยกสองชิ้นนะคะซุ้มล้อนะคะ แล้วก็ตรงนี้ล้อก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะลายยอดฮิตนะคะยางก็จะเป็นมอเตอร์ เอ พี วัน นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นครอบไฟนะคะตรงนี้ครอบไฟเป็นแบบดำด้านนะคะ แล้วก็ชายบันไดเราทำสีให้ลูกค้านะคะแล้วก็กันศาสตร์นะคะแล้วก็ roll bar นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ามือนะคะแล้วก็ตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ อ่ะมาดูในส่วนของด้านท้ายตรงนี้เราก็ติดฝาถังน้ำมันนะคะตัดด้วยเส้นสีแดงเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเลยตรงนี้นะคะเป็นไฮไลท์เลยตรงนี้ก็จะเป็น roll bar เหล็กนะคะแขนยาวนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะมีแบบสั้นแบบยาวสุดนะคะหรือว่าแบบ กลางนะคะเลือกได้นะคะแล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะติดตั้งตะแกรงเหล็กขึ้นไปด้วยนะคะนี่เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนี้เราก็ติดครอบไฟให้นะคะเป็นแบบดำด้านตัดด้วยเส้นสีแดงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ก็จะเป็นตัวเปิดกระบะท้ายนะคะเป็นแบบดำด้านนะคะตัดด้วยเส้นสีแดงเหมือนกันคันนี้ก็คือจะเน้นเป็นแบบตัวครอบก็คือจะเป็นแบบตัดด้วยเส้นสีแดงหมดเลยทั้งคันนะคะอ่าในส่วนของกันชนท้ายนะคะเราทำสีให้ลูกค้าค่ะเดี๋ยวลองดูเต็มๆคันนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวดูภายในรถนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะกล้องมองกล้องมองรอบคันนะคะกล้องถอยนะคะแล้วก็มีระบบสตาร์ทนะคะหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะแล้วก็มีกล้องบันทึกวิดีโอหน้ารถให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องทรายก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ ก็ถ้าลูกค้าสนใจแคมเปญสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลย เดี๋ยวน้องทรายจะทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่เอา อุปกรณ์ตกแต่งตรงไหนสามารถปรับเปลี่ยนมาเป็นส่วนลดได้นะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกแนวการแต่งของตัวเองได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องทรายก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ